สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุดคิดลูก 54 มิลนะครับ ใส่รถ Honda Click นะครับ ตัวนี้ใส่คลิกคาบูตัวแรกนะครับ ใส่คลิก 110i นะครับ ตัว 2 นะครับ แอร์เบดคาบูแอร์เบดหัวฉีดนะครับ ก็ใส่ได้อยู่ 2 รุ่นนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นลูกเชียร์ 54 มิลนะครับ คว้านใส่ เสื้อคลิกนะครับ เสื้อก็จะเป็นเสื้อแต่งของใหม่นะครับ ก็มีชุดชามมีคาบูดัดลูกหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวพามาชมทีละตัวนะครับ เริ่มจากลูกสูบนะครับ ลูกสูบเป็นลูกสูบของ Art นะครับ เป็นลูกไซส์100ของเชียร์นะครับ นี่เลยนะครับทำการปาดหัวหลบวาล์วนะครับ ใส่คลิกนะครับ ต้องปาดเยอะนะครับ แล้วก็ปาดโค้ง เพื่อไม่ให้กระโปรงนะครับ นั่งกับข้อเหวี่ยงนะครับเนี่ยครับ พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะมีลูกสูบของคลิกเดิมๆนะครับ เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าปาดไปแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ลูกเชียร์ อันนี้ลูกสูบคลิกนะครับ แต่ว่าเป็นไซส์ 250 นะครับ หัวเดิมๆนะครับ ก็สลักเขาเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ก็จับวัดได้เลยนะครับ สังเกตที่ปลายหัวลูกสูบนะครับ ก็ ไล่เลี่ยกันนะครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับ ส่วนตัวกระโปรงเราก็ปาดโค้งให้มันต่ำกว่านะครับ เพื่อเป็นการไล่เบาแล้วก็ไม่ให้ชนข้อเหวี่ยงอย่างที่บอกไปนะครับ หลบวาล์วเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับ หลบระยะเดียวกันกับวาล์วเดิมนะครับ เพราะว่าชุดนี้ก็เอาไปใส่วาล์วเดิมอยู่แล้ว นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องชนนะครับ ตัวเสื้อนะครับ คว้านปาดหน้าเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน คว้านก็จะตึงๆหน่อยนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ ก็รันอินสักพักหนึ่งนะครับ มีแหวนชุดหนึ่งนะครับ ลูกเชียร์แล้วก็มีสลักกิฟล็อกให้ไปนะครับ ใส่ก้านเดิมได้เลย แล้วก็ใส่กับแข้งเดิมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกล่องลูกสูบนะครับ ถัดมาก็จะเป็นคาบูดัดนะครับ ก็ลูกเร่งเป็นลูกเร่งชุบนะครับตัวนี้ นะครับ ใช้ดีจูนนิ่งนะครับ ผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ ถึงจะเอามาจำหน่ายให้ลูกค้านะครับ ซื้อไปเนี่ยผมจะมีตัวยางอุดไปให้แค่ฝั่งเดียวนะครับ ยางตัวเล็กกว่านี้ มันหมดนะครับลูกค้าก็ไปหาอุดนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าเอาไปใส่ รถ4จังหวะก็ต้องอุดไว้นะครับ ก็มีนมหนูให้ไป 20 ตัวนะครับ ในชุดสุดท้ายก็จะเป็นชุดชามแท้นะครับ ตัวชามเนี่ยเป็นชามแท้เบิกใหม่นะครับ เมื่อหนึ่งขูดร่องด้วยเครื่องขูดชามนะครับ ไล่เบาแล้วก็ ปรับหน้าองศาเรียบร้อยนะครับ ชามใบพัดก็เป็นของแท้นะครับเนี่ยแพงเลยนะครับตัวเนี้ย นะครับ นี่เป็นซองของชามใบพัดครับ พร้อมใช้นะครับ องศานี้ปัดบีบสายพานขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีเม็ดให้ไปชุดหนึ่งแล้วก็มีประเก็นตีนเสื้อแท้แล้วก็มีประเก็นชุดบนนะครับชุดนี้ ตามภาพเลยนะครับราคาชุดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 4,200 บาทนะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อนะครับได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ อย่างที่บอกไปชุดนี้นะครับซื้อไปใส่กับฝาสูบวาล์วเดิมได้เลยนะครับใส่กับข้อเหวี่ยงเดิมแข้งเดิมนะครับแล้วก็ไล่ขบู นะครับตัดสายคันเร่งก็ว่าไปนะครับ ขี่ดีใช้งานได้ทนนะครับชุดนี้รันอินดีๆก็ขี่ยาวๆนะครับท่านใด ต้องการสั่งซื้อก็ติดต่อเข้ามาตาม Facebook Pethmotor นะครับ